นี่คือ ตัวอะไรนะครับผม น่ารักมาก ขนยาวมากเลยครับ ตัวหนอน ผีเสื้อหรือเปล่าน่าจะครับ ใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ รู้ตัวเลย แมงบ้ง รู้ตัวหนอนอะไร น่ารักมาก ขนปุย ขนยาวทีเดียวครับดู ขนยาวมาก เขาเดินไปแล้วก็ ดมกลิ่นไปนะครับ เหมือนคล้ายๆว่า หาของกินหรือเปล่า เล็กน่ารัก